ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่179ผู้สันโดษชิงโหยประเมินเพลงกระบี่ของฉินมู่ไว้อย่างล้ำเลิศ หนึ่งในเพลงกระบี่ที่แข็งแกร่งสุดในโลกล่านั้นมิอาจได้มาเพียงแค่เรียนรู้เพลงกระบี่อันลึกล้ำลึกซึ้งมหัศจรรย์แต่ผู้นั้นต้องมีความเข้าใจในกระบี่อย่างลึกล้ำ เข้าสู่เขตขั้นของทักษะ อันผู้นั้นจะสามารถ สรรสร้างเพลงกระบี่ของตนขึ้นมาได้ มาตรฐานของฉินมู่ในปัจจุบันก้าวเหนือไปกว่าขั้นวิชากระบี่เข้าสู่ขั้นทักษะ แม้ว่าเขาจะบอกว่ากระบวนท่าของเขาเต็มไปด้วยช่องโหว่แต่ผู้ที่สามารถเห็นช่องโหว่เหล่านี้ล้วนแต่ต้องเป็นยอดฝีมือที่ก้าวครึ่งก้าวเข้าสู่ ขั้นมัคคาเต่าหรือไม่เช่นนั้นต้องเข้าสู่มัคคาเต่าเรียบร้อยแล้ว ผู้คนระดับนี้หายากยิ่งกว่าหนวดเต่าเขากระต่าย กระทั่งทั้งโลกสามารถนับได้ด้วยมือเดียว การที่ฉินมู่เข้าสู่เขตขั้นทักษะด้วยอายุน้อยขนาดนี้ แม้ว่าเพลงกระบี่จะเต็มไปด้วยจุดอ่อนในสายตาของตนแต่มันยังมหัศจรรย์ไร้ที่เปี่ยมในสายตาคนอื่นที่ยังไม่บรรลุถึงเขตขั้นดังกล่าวกระนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่พอใจกับศิษย์เยี่ยงนี้กล่าวว่าเขาเหมือนหม้อน้ำผุที่มีรูรั่วเต็มไปหมด และจะตายอย่างไม่รู้เหนือรู้ใต้เมื่อเผชิญกับศัตรูที่เหนือกว่า มาตรฐานของเขาสูงส่งเกินไป แต่ฉินมู่กลับยอมรับอย่างน่าชื่นและไม่มีความพอใจเลยแม้แต่น้อยความถ่อมตนชนิดจริงใจเสียยิ่งกว่าความถ่อมตนที่เขาแสดงออกมาเมื่อเขาเอาชนะหลงวี่ได้ ผู้สันโดษชิงโยเอ่ยว่าศิษย์อาจารย์คู่นี้ล้วนแต่เป็นตัวประหลาด สายตาเขาเปล่งประกายกษัตริย์มนุษย์ฉินการพ่ายแพ้ของศิษย์ทั้งสามแห่งนครหยกน้อยข้าไม่ได้หมายความว่ากำลังฝีมือของท่านสูงส่งความสามารถท่านนั้นสูงกว่าพวกเขาเสียหนึ่งหรือสองส่วนเท่านั้น โถงแห่งสามกำเนิดและโถงสามปานต่างหากคือบททดสอบที่แท้จริงเมื่อเขากล่าวถึงตรงนี้หลงวี่และมู่ชิงไตก็เผยสีหน้าระอายราวกับพวกเขาคิดว่าผู้สันโดษชิงโหยพยายามรักษาหน้าให้พวกเขาแต่ในทางกลับกัน วางมู่หรันมีสีหน้าเหมือนกำลังใคร่ครวญบางสิ่ง สายตาตัดสินของผู้อมตะชิงโหยนับว่าเหนือธรรมชาติกำลังฝีมือข้าเหนือกว่าพวกเขา1 ถึง 2 ส่วนจริงๆประโยคนี้ไม่ใช่การถ่อมตัวอีกต่อไปมันคือการกล่าวข้อเท็จจริงพวกเขาล้วนแต่อยู่ในขั้น6ทิศและเมื่อกำลังฝีมือของพลังวัดพวกเขาขึ้นไปถึงระดับนั้นการที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าคู่ต่อสู้สักหนึ่งหรือสองส่วนหมายความว่าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ภายใน1หรือ2กระบวนท่าเท่านั้นเพราะถึงอย่างไรขอบเขตวิสัยทัศน์และความรอบรู้ที่พวกเขาครอบครองนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อกำลังฝีมือของคนผู้นั้นมาถึงระดับขั้นนี้ หากว่าพวกเขาต้องการเพิ่มพูนขึ้นไปอีก ก็ต้องใช้ความภาคเพียรอย่างหนักหนาสาหัสเพื่อจะรุดหน้าไปอีกหนึ่งส่วน มันยากจะพัฒนายกระดับตัวเอง ในเงื่อนไขเช่นนี้ ความเหนือกว่า 1-2 ส่วนที่ว่าจึงยากนะจะได้มันมา หากว่าฉินมู่ ไม่ได้ก้าวเข้าสู่เขตขั้นของทักษะ เขาต้องใช้มากกว่า 1-2 กระบวนท่าในการเอาชนะหลงวีและมู่ชิงไต มู่หรัน พวกเจ้ากลับไปได้ กษัตริย์มนุษย์ฉินตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าไปยังโถงแห่งสามกำเนิด ผู้สันโดษชิงโหยเดินลงจากภูเขา หวางมู่รันและพรรคพวกก็เผยสีหน้าอิจฉา หลงวี่เอ่ยว่าเมื่อไหร่ข้าถึงจะเข้าโถงแห่งสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปานได้กันนะ ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยว่าขอบคุณเจ้ามากๆ สหายเต๋าชิงโหยผู้สันโดษชิงโหยส่ายหัว กษัตริย์มนุษย์มีสิทธิ์โดยชอบที่จะเข้าไปยังโถงแห่งสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปาน ฉินมู่ก็ตามพวกเขาไป จากคำพูดของพวกเขา โถงแห่งสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปาน ดูไม่เหมือนบททดสอบ แต่กลับเป็นโอกาสวาสนาอันยิ่งใหญ่ ท่านปู่ผู้ใหญ่บ้านถึงกับกล่าวขอบคุณผู้มตะชิงโหยสองครั้ง ถ้าเขาทำเช่นนั้น แสดงว่าสถานที่ว่านั้นไม่ธรรมดา แต่ทว่า ไม่ใช่ว่า หวีเซิ่งฮวาก็ได้เข้าไปในโถงแห่งสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปานหรอกหรือ เขาใช้เวลาเพียง10 วันก็ผ่านทั้งสองโถงได้ มันดูไม่เหมือนสิ่งที่ควรค่าแก่การขอบคุณของผู้ใหญ่บ้านเลยนะ เดิมทีเขาคิดว่าโถงแห่งสามกำเนิดและโถงแห่งห้าปาน คงจะเป็นแค่เหล่าเซียนแห่งนครหยกน้อยมาต่อสู้กับเขาด้วยตัวเอง สร้างบททดสอบบางอย่าง แต่ตอนนี้เขาชักไม่แน่ใจ ผู้ใหญ่บ้านก็ยิ้ม ในเมื่อมู่เอ๋อได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังโถงแห่งสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปานไฉนเจ้าไม่เปิดโถงแห่งหกทิศให้เขาด้วยเสียเลยล่ะ ผู้สันโดษชิงโยก็ยิ้ม สหายเต๋าได้คืบยาวศอก ผู้ใหญ่บ้านก็ยิ้ม เจ้าให้หวีเซิ่งฮวาจากเหนือฟ้าเข้าไปในโถงสามกำเนิด และโถงแห่งห้าปาน และกษัตริย์มนุษย์ด้อยกว่าหวีเซิ่งฮวาตรงไหน ผู้สันโดษชิงโยก็ส่ายหัว เหนือฟ้านั้นแข็งแกร่งอย่างสุดขีด ไม่ด้อยไปกว่าโถงแห่งกษัตริย์มนุษย์ พวกเขาแข็งแกร่งกว่าเสียด้วยซ้ำข้าต้องทำตัวเหมือนตาช่างอันเที่ยงธรรม ในเมื่อข้าไม่อาจแสดงความลำเอียงให้ผู้คนติฉินได้ ผู้ใหญ่บ้านพยายามยั่วยุเขา แดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของโลกล่าก็งั้นๆ ไม่ใช่ว่าเจ้าก็แค่กลัวว่าเหนือฟ้าจะมาตอแยเจ้าหรอกหรือ ผู้สันโดษชิงโยนั้นเอ่ยว่าเจ้ายั่วข้าไม่ขึ้นหรอก ที่นครหยกน้อยถูกลำลึกว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่ง เพราะว่าคนนอกบีบให้พวกเราต้องยอมรับป้าย ยี่ห้อนี้ พวกเราไม่อาจอวดอ้างด้วยตัวเอง สหายเต๋าอย่าพยายามเลย ระหว่างคุยกันนั้น พวกเขามาถึงขุนเขาพั่วมตะลูกหนึ่ง และเดินขึ้นไปบนยอดเขา จนกระทั่งโถงแห่งสามกำเนิดปรากฏขึ้นมาตรงหน้าพวกเขา ที่นั่นมีสามผู้อมตะแห่งนครหยกน้อยรอยอยู่ข้างนอกโถงวัง อันดูชราภาพเสียยิ่งกว่าผู้ใหญ่บ้าน เจ้าสำนักเต๋าและคนรุ่นนั้น เบ้าตาพวกเขาลึกโหลทำให้ลูกตาเขาดูเล็กและกลมดิก ผมขาวโพลนของพวกเขากับคิ้วยาวนั้นถึงกับ ละพื้นแม้ว่าพวกเขาจะยืนอยู่แต่ก็ดูเล็กเตี้ยส่วนสูงของเซียนเฒ่าทั้งสามและเสียงชีเอ๋อนั้นพอๆกัน ศิษย์พี่ทั้งหลายต้องลำบากพวกท่านแล้ว ผู้สันโดษชิงโยทักทาย เซียนเฒ่าทั้งหลายคารวะตอบกลับไป กษัตริย์มนุษย์มาเยี่ยมเยือนพวกเราจึงย่อมต้องมาต้อนรับเขาเป็นอย่างดีผู้ใหญ่บ้าน สามกำเนิดแห่งนครหยกน้อย พวกเจ้าทั้งสามยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรพวกเจ้าอายุมากกว่าข้าเยอะ สามเซียนเฒ่ามองไปที่เขาและหญิงเฒ่าคนหนึ่งเอ่ยว่า พูดบดีคงลืมพวกเราไปแล้วนั่นจึงท้ายพวกเขาไม่มาพากชีวิตพวกเราไป ผู้ใหญ่ด้านได้แต่งง สามผู้มาตะลากคิ้วและเส้นผมยาวๆของพวกเขาเข้าไปในโถงกษัตริย์มนุษย์เชิญตามพวกเรามา ฉินมู่ตามพวกเขาไป อดหวั่นไม่ได้ว่าสามคนนั้นจะเหยียบเส้นผมของตัวเองแต่ก็โชคดีไม่เกิดขึ้น คิ้ว และเส้นผมพวกเขาเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ หรือว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ยาวนานจนแม้กระทั่งเส้นผมก็มีจิตวิญญาณขึ้นมา ทันใดนั้นเขาเหยียบขึ้นไปบนอากาศขึ้นไปบนท้องฟ้าปานชีวิตเขาสั่นสะท้านแปรเปลี่ยนเป็นปีกคู่หนึ่งด้านหลังฉินมู่กระพือมันเพื่อลอยอยู่กลางอากาศ ร่างเขากระพือขึ้นลงตามจังหวะปีกตรงหน้าเขามีเพลิงไฟที่เจิดจรัสบาดตาเขารอยพายุหะปรากฏในม่านตาเขาฉันแล้วฉันเล่าเมื่อฉินมู่เปิดใช้วิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าเพื่อปลุกเนตรสวรรค์เขียว เมื่อนั้นเขาจึงสามารถมองไปยังเพลิงไฟที่เจิดจ้าตรงหน้าเขาเพลิงนั้นโหมท่วมฟ้าแต่ไม่นานนักมันก็เคลื่อนตัวห่างออกไปดวงตะวันที่ร้อนแรงถอยออกไปจากเขาเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดที่กลางอากาศจากนั้นความรู้สึกแผ่ซ่านก็แผ่มาจากข้างหลังเขาฉินมู่รีบหันไปดูและเห็นดวงจันทร์มหึมาบนท้องฟ้า มันก็ถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วกำเนิดฟ้าคือดวงตะวันกำเนิดน้ำคือดวงจันทร์แล้วกำเนิดดินอยู่ที่ใด ฉินมู่มองไปยังเท้าเขาได้เห็นกระแสอากาศสีเหลืองไหลผ่านไปทั่วทุกหนแห่ง เมื่อมันม้วนตัวอยู่ข้างล่างภูเขามหึมาก็ค่อยๆพังงาดขึ้นมาจากผืนดินโดยไร้แบบแผน เมื่อสามกำเนิดไหลเวียนด้วยกันพวกมันกลายเป็นเนินเขาเขียวขจีน้ำใสไหลเย็นทุกสรรพชีวิตได้กำเนิดและเติบโตในโลกอันสงบงามและเป็นมงคลแห่งนี้กษัตริย์มนุษย์ท่านเลือกจะทลายด่านกำเนิดฟ้าด่านกำเนิดดินหรือด่านกำเนิดน้ำเสียงกัมปนาท ดังขึ้น ฉินมู่มองไปยังทิศทางเสียง เห็นเทพเจ้าทองคำเปล่งปลั่งอยู่ตรงกลางใจกลางดวงอาทิตย์ ข้างหลังเขาคืออีกาทองคำสามขา เทพเจ้าตนนี้มีสามขาเช่นกัน และที่หน้าผากของเขา ดวงตาที่สาม ดวงตาในมือของเขาคือระฆังใหญ่ ฉินมู่หันกลับไปมองและเห็นว่ามีสตรีอยู่ในดวงจันทร์ นางนั้นเปล่งประกายเรืองรองด้วยแสงสีเงิน เส้นผมของนางราวกับเส้นไหมเงิน คางคกตัวใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังนาง โดยดวงตาของมัน มืดมนและขมุกขมวย เทพนารีตนนี้ถือต้นหอมหมื่นลี้ไว้ในมือของนาง สวมเสื้อผ้าสีขาวเงิน โบกไปมา ฉินมู่มองลงไปข้างล่างเห็นเทพเจ้าตนที่สามร่างกายก็สูงเยี่ยมและยืนตระหง่าน ด้วยมังกรเหลือง วิ่งไปวิ่งมารอบกาย มวลอากาศเหลืองผุดขึ้นมาผุดใต้เท้าเขา เมื่อพวกมันไหลเวียนไปรอบๆ ฉินมู่สูดหายใจ และพบว่ามีพลังงานที่แปลกประหลาดไหลเวียนเข้ามาในร่างกายเขา นี่ทำให้ทารกวิญญาณเขาโตขึ้นอีกนิดหน่อย เขาอดไม่ได้ จะตระหนกตกใจหลังจากฝึกปรือมาถึงขั้นนี้ แง่มหัศจรรย์ของทารกวิญญาณเกือบทั้งหมด ถูกขุดค้นออกมา จึงไม่มีความคืบหน้าที่เพิ่มเติมอีก แต่กระนั้นในสถานที่นี้สมบัติเทวทารกวิญญาณดูราวกับสามารถพัฒนารุดหน้าต่อไปได้ ที่นี่คืออะไร ชินมู่ถาม แล้วผู้เฒ่าทั้งสามเมื่อคู่หายไปไหน นี่คือสมบัติทารกวิญญาณของเทพเจ้าตนหนึ่ง เทพร่างทองในดวงตะวันเอ่ยขึ้น เทพเจ้าตนนี้สิ้นชีวิตไปแล้ว เหลือแต่ร่างกายเอาไว้ ข้าคืออาจารย์วิญญาณกำเนิดฟ้า โดยวิชาลับหนึ่งข้าได้กลายเป็นกำเนิดฟ้าของเทพเจ้านี้ ข้าคืออาจารย์วิญญาณกำเนิดน้ำ เสียงของดวงจันทร์ใสกระจ่าง ข้าใช้วิชาลับเพื่อกลายเป็นกำเนิดน้ำของเทพเจ้านี้ และข้าคือกำเนิดดิน แผ่นดินใต้เท้าฉินมู่โป่งพองผุดขึ้นมา ยักษ์ตัวนี้ยืนนิ่ง แต่ร่างเขายกขึ้นยกลงจากการผุดขึ้นผุดลงของมวลอากาศ ภูเขาใหญ่โตมโหฬารบิดเบี้ยวยกตัวขึ้นมาจนถึงข้างหน้าฉินมู่ ยักษ์นั้นมองฉินมู่ อาจารย์วิญญาณกำเนิดดินน้อมพบกษัตริย์มนุษย์ หลังจากอึ้งฉินมู่เกิดความตระหนักขึ้น พวกท่านอายุมากกว่าผู้ใหญ่บ้านมากมาย แต่เหตุผลที่พวกท่านยังไม่ตาย ไม่ใช่ว่าภูตบดีลืมพวกท่านไป ก็เพราะว่าพวกท่านได้หยิบยืมสมบัติเทวทารกวิญญาณของเทพเจ้าตนนี้ เพื่อดำรงชีวิตต่อไป อาจารย์วิญญาณกำเนิดดิน ไม่ได้มีท่าทีอันสั่นงันงกของผู้เฒ่าอย่างที่เขาเป็นนอกห้องโถง เขากล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นว่า ที่ท่านคาดคะเนนั้นถูกต้องแล้ว กษัตริย์มนุษย์ล้วนแต่เป็นคนที่ฉลาดเฉลียว อายุขัยของพวกเราได้เกินเลยมาแล้ว 2,000 ปี หากว่าเป็นคนอื่นคงตายไปแล้ว 2-3 รอบ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นจอมยุทธผู้มีกำลังฝีมือเลิศล้ำเข้าใกล้เทพเจ้า พวกเขาก็ยังคงไม่อาจหลบหนีชะตากรรมของการเกิดแก่เจ็บตายได้ แต่ทว่าพวกเราดำรงชีวิตอยู่ต่อด้วยการฉวยโอกาสนี้ แสงสีทองส่องสว่างจากร่างอาจารย์วิญญาณกำเนิดฟ้า และเพลิงไฟก็พวยพุ่งออกมา พวกเราไม่ได้รักกลัวกลัวตายจนพยายามกอดชีวิตเอาไว้ให้มั่นคง แต่กำลังพยายามจะเลือกสรรยอดอัจฉริยะแห่งนครหยกน้อย เพื่อผลักดันพวกเขาให้รุดหน้าไปอีกก้าว พวกเราหมายให้พวกเขาได้ประจักษ์แง่อัศจรรย์ของสมบัติเทวะในร่างเทพเจ้า เพื่อให้พวกเขาสามารถทลายขั้นวรยุทธ์ แต่ทว่า หากพวกเขาหมายจะได้รับผลประโยชน์ที่ว่าพวกเขาต้องผ่านด่านทดสอบแห่งสามกำเนิด ข้างหลังฉินมู่ อาจารย์วิญญาณกำเนิดน้ำมายังข้างกายฉินมู่ และเอ่ยว่า ด่านทดสอบแห่งสามกำเนิดนั้น จะให้ผู้ท้าทายต้องต่อสู้กับยอดฝีมือสามคน ที่จำแลงมาจากสามกำเนิดของเทพเจ้านี้ ท่านรู้สึกได้หรือไม่ สถานที่นี้ความหนาแน่นของสามกำเนิดนั้นมีมากเพียงพอที่จะผลักดันทารกวิญญาณของท่านให้รุดหน้าขึ้นไปอีกระดับ แต่ทว่านับแต่โบราณกาลมีน้อยคนนักสามารถไปถึงสามกำเนิดของเทพเจ้าได้ ผู้ที่ทำเช่นนั้นล้วนแต่เป็นยอดคนอันล้ำเลิศ มีสถานที่เช่นนี้ในนครหยกน้อยด้วยหรือนี่ ฉินมู่กระตาลุกวาวสามกำเนิดคือกำเนิดฟ้ากำเนิดดิน และกำเนิดน้ำ หากว่าเขาสามารถบรรลุทั้งสามกำเนิด วรยุทธทารกวิญญาณของเขาทลายไปอีกขั้น ในเมื่อทารกวิญญาณของเขาแข็งแกร่งเพียงพอจะถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด แล้วหากว่ามันทลายไปอีกขั้นจะน่ากลัวแค่ไหน แต่ทว่าจากที่อาจารย์วิญญาณทั้งสามกล่าว เขาจะต้องท้าสู้กับยอดฝีมือแห่งสามกำเนิด เพื่อได้มาซึ่งโชควาสนานี้ และการต่อสู้เทพเจ้ายังคงทำให้เขากระสับกระส่าย โถงแห่งสามกำเนิดสามารถท้าทายได้เพียงครั้งเดียว เช่นนั้น ท่านจะเลือกทลายด่านกำเนิดฟ้า ทลายด่านกำเนิดดิน หรือทลายด่านกำเนิดน้ำ ฉินมู่ก็คิดและจึงถามว่าผู้อาวุโสทั้งหลาย แล้วทลายด่านไหนจึงจะแข็งแกร่งที่สุด แน่นอนว่าย่อมเป็นทลายด่านสามกำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุด ฉินมู่ก็ห้าวหาญขึ้นมาและกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นข้าเลือกท้าทายทั้งสามกำเนิด สามเทพเจ้ามองหน้ากัน เห็นความตกใจในดวงตากันและกัน ตามท่านประสงค์ ดวงตะวันก็สั่นเปลวเพลิงก็พวยพุ่งออกมา แสงสีเงิน แสงสีเหลืองก็ถูกยิงออกมาจากดวงจันทร์และผืนดิน แสงเหล่านั้นแปรเปลี่ยนเป็นเด็กหนุ่มสามคน มีรัศมีแข็งแกร่งที่น่าแปลกคือพวกเขาทั้งสามหน้าตาเหมือนกัน เด็กหนุ่มสามคนล้วนแต่มีวรยุทธ์ขั้นหกทิศ พวกเขาเดินเข้าไปชนกัน ร่างพวกเขาซ้อนทับกันเป็นหนึ่งเดียว รัศมีของร่างนี้ ทวีคูณอย่างมหันต์หางตาฉินมู่ก็กระตุก บางทีเลือกทลายด่านกำเนิดฟ้าน่าจะปลอดภัยกว่านะ เขาคิดในใจเหมือนคิดผิด โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ